เมื่อไหร่เราจะได้ trainee ทีวะ
เนี่ยเอ้า
ตอนนี้ยังไม่รับนะครับ คนขับรถทัวร์
ไม่ใช่น้องมาสมัคร trainee
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ผมชอนครับ
ชอนพาวเหรอครับ
ชอนชัยครับ
ชอนชัยโอเค
หนูชื่ออะไรหนูอายุเท่าไหร่ครับพี่ขอถามก่อน
อายุ 82 ครับ
โอ้
หน้าเด็กหน้าเด็กนะ
หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อ Register ครับ
เดี๋ยวคุณเป็นลูกครึ่งนะ
เป็นลูกครึ่ง
ใช่ครับผม Register for Apply ครับผม
อันนี้เราดูอะไรดูอนิเมะเยอะป่ะเนี่ยคนเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยสองคนเนี่ย
ไม่ใช่ออมฟอเซ่ครับ
กลางอาณาเขต
ทำไมถึงเลือกอยากมาเป็น
ทำไมถึง
trainee 4Direction ครับ
ชื่นชอบในพี่ๆครับผมก็พี่ๆแบบว่าเก่งมากครับ
ครับ ผมติดตามมาแล้ว
ติดตามมาตั้งแบบ7 ปีแล้วครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยโกหกนะเนี่ย
โอ้โหเราเพิ่งเดบิวต์กันนะครับ
7 ปีก็คือติดตามแบบพี่ๆในแต่ละคนในแบบชีวิตประจำวันมาก่อน
อ๋อคือตั้งแต่พวกพี่เป็นเด็กฝึกเลย
ใช่ครับใช่
ผมเป็น main พี่คนนั้นนะครับ
คนไหนอ่ะ
คนนี้
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
อ๋อ <laughs> พี่มูฮยองครับ
อ๋อ
ใช่ครับเคย
คำตา
แล้วน้องทั้งสองคนเนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้างฮะ
นั่นน่ะสิ
ผม
ตั้งนะน้องอ่ะ
เขาก็รีบมาครับผมสามารถเรียกมังกรได้ครับ
อ้าวเรื่องน่าสนใจเรื่องมังกร
น่าสนใจ
อะไรลองเรียกหน่อยครับ
มังกรป่ะใช่ไหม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 ไม่รู้
จริงๆผมมีพลังจิตด้วยครับ เดี๋ยวจะบีบคอแรงๆหนึ่งทีนะครับ
อย่าทำเขา
ใครตดอ่ะผมบีบแรงไปหน่อยผมขอโทษครับ ผมจักรจีได้จักรจีดิ
ฟังสิ
จักรจีจักรจี
ฟัง
ครับพี่ครับ
4Direction คือวงไอดอล
ครับ
เราก็ต้องมีความสามารถทางด้านเต้นด้านร้องอยากดู skill การเต้น
ได้ครับ
one two three four หนึ่ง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 
ไป
ครับครับพี่ครับพี่
ทำไมครับทำไม
ผมขอตัดเป็นร้องเลยเดี๋ยว
อ่ะงั้นร้อง
เดี๋ยวกูไม่ใช่ไก่ไม่ใช่เป็นไก่
เสียงวอร์มเสียง
เอาไว้ไอ้เยอะ
เฮ้ยเทรนนี้กำลังมา
เป็น Gen Alpha
เทรนนี้กำลังมา
ก็รู้ว่าเธอเป็นคนตลดแต่ไม่ค่อยตลุด
น้องไม่น่าคุ้นๆนะ
ครับ
เคยแสดง MV อะไรไหม
มีบ้างครับผมช่วงเด็ก
โอเคครับเดี๋ยวพี่ติดต่อกลับไปก็ขอขอบคุณนะครับที่สละเวลามาในวันนี้เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับๆขอบคุณครับ
เดินออกเลยครับผม ครับ
เฮ้ยอย่าไปกระชากหน้าเขา